สงครามเย็นเศรษฐกิจสหรัฐจีนเขย่าการเมืองโลก โดยดุลอำนาจของโลกได้เปลี่ยนไป จีนมีบทบาทมากขึ้นถือเป็นโจทย์ใหญ่ให้การทูตไทยได้กำหนดนโยบายการค้าใหม่และรักษาสมดุลระหว่างสองขั้วมหาอำนาจโลก ซึ่งความขัดแย้งสหรัฐกับจีนนั้นได้ยกระดับเป็นสงครามการค้าขยายปมไปสู่ธุรกิจเทคโนโลยีค่าเงินและตลาดหุ้น เป็นผลจากการที่สหรัฐนั้นได้ดำเนินนโยบายโลกเชิงรุกในการปิดล้อมประเทศจีน มุ่งกีดกันจีนเข้าถึงระบบเศรษฐกิจจนทำให้เกิดบรรยากาศคล้ายกับสงครามเย็นในอดีต เพียงแต่ว่ามันเป็นสงครามเย็นทางเศรษฐกิจเท่านั้น ประภัสสร์ เทพชาตรีศาสตราจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้กล่าวในงานสัมมนาสงครามเย็นครั้งที่สองระหว่างสหรัฐกับจีน และมันได้ส่งผลกระทบต่อการเมืองของโลก โดยฉายภาพปัจจุบันให้เห็นถึงสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างสองขั้วมหาอำนาจสหรัฐและจีน ซึ่งมีบรรยากาศความคล้ายคลึงกับสมัยสงครามเย็นในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งแบ่งเป็นสองขั้วอำนาจระหว่างสหรัฐกับสหภาพโซเวียตที่แข่งขันทางอุดมการณ์ระหว่างคอมมิวนิสต์กับโลกเสรี สิ่งที่กำเนิดเกิดขึ้นกับประเทศต่างๆในขณะนี้เป็นการถูกบีบบังคับให้เลือกข้างเหมือนสงครามเย็นในอดีต แต่เมื่อสหภาพโซเวียตได้ล่มสลาย และนับตั้งแต่สงครามเย็นสิ้นสุดลง ก็กลายเป็นช่วงเวลาเปิดทางให้สหรัฐได้ครองความเป็นมหาอำนาจหนึ่งเดียวมานานกว่า สามสิบ ปี กระทั่ง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเมื่อจีนได้กลับมาผงาดทั่วโลก เริ่มเห็นความขัดแย้งระหว่างจีนและสหรัฐมากขึ้นเรื่อยๆ โดยประภัสสร์ได้มองว่าจีนเป็นขั้วอำนาจใหม่ที่เกิดขึ้นมาท้าทายอำนาจสหรัฐ ซึ่งมีองค์ประกอบแห่งอำนาจสี่ด้านคืออำนาจทางการทหาร พบว่างบประมาณทางทหารของสหรัฐนั้นสูงกว่าประเทศใดในโลก หรือมีจำนวนมากกว่าครึ่งหนึ่งของงบประมาณทหารทั่วโลกรวมกัน รวมไปถึงการตั้งฐานทัพสหรัฐและพันธมิตรทางการทหารกระจายอยู่ทุกภูมิภาคต่างๆทั่วโลก สอง อำนาจทางวัฒนธรรม เป็นสิ่งที่ทั่วโลกนั้นชื่นชมและยอมรับ American Mass Culture หนึ่งในนั้นคือประชาธิปไตย ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่สุดของจีน เพราะว่าจีนนั้นปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์ และเป็นช่องทางให้สหรัฐไล่บี้จีน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฮ่องกง และการริเริ่มความสัมพันธ์แนวใหม่กับไต้หวันเพื่อต้านแรงกดดันจากจีน สหรัฐถือเป็นศูนย์กลางองค์ความรู้โลกที่จัดอยู่ในอำนาจทางวัฒนธรรมประเภทหนึ่งที่เผยแพร่ไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก แต่ปัจจุบันพบว่าในจำนวนนักศึกษา ต่างชาติในสหรัฐหนึ่งล้านคนนั้นเป็นนักศึกษาจีนอยู่ครึ่งหนึ่ง ซึ่งจีนได้ใช้ประโยชน์จากการเรียนรู้จากสหรัฐ แต่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้รู้เท่าทันจีนจึงพยายามสกัดกั้นนักศึกษาจีน เพราะมองว่าพยายามขโมยองค์ความรู้จากสหรัฐรวมไปถึงสั่งไม่ให้สถาบันการศึกษาสหรัฐใดๆถ่ายทอดความรู้ให้กับจีนอีกด้วย สาม อำนาจทางเศรษฐกิจสะท้อนจาก จี ดี พี ของสหรัฐก็ยังรั้งอันดับหนึ่งของโลกมาอย่างยาวนาน ก่อนที่จะทรุดหนักในช่วงเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า แล้วก็ สี่ อำนาจทางเทคโนโลยี สหรัฐนั้นเป็นผู้นำทางนวัตกรรมนับตั้งแต่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมเป็นต้นมา แต่ตอนนี้การแข่งขันทางด้านเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐกับจีนนั้นสูสีกันมาก ซึ่งในระยะยาวมีแนวโน้มที่จีนจะแซงหน้าสหรัฐไปไกล สหรัฐได้วางบทบาทตนเองเป็นผู้ควบคุมระเบียบโลกมาอย่างช้านาน และกำลังถูกจีนนั้นท้าทายอำนาจสหรัฐ โดยเฉพาะอำนาจทางเศรษฐกิจที่มีคำถามต่อไปอีกว่าจีนจะอยู่ภายใต้ระเบียบโลกนี้ได้อย่างไร หรือจีนมีแผนชี้ชวนให้ทั่วโลกร่วมกันแสดงออกว่าระเบียบโลกในปัจจุบันไม่เป็นธรรมกับพวกเขา ในขณะนี้โลกได้แบ่งเป็นสองขั้วอำนาจใหญ่ๆก็คือขั้วสหรัฐ ซึ่งได้แก่ประเทศตะวันตกในสหภาพยุโรป และกลุ่มองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ นาฟตา ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ในขณะที่ขั้วของจีนนั้นเป็นประเทศที่ร่วมมือในโครงการริเริ่มสายแถบและเส้นทาง บี อาร์ ไอ ส่วนพันธมิตรในอาเซียนได้แก่ลาว กัมพูชา เมียนมา อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ แต่ในระยะหลังๆนี้สิงคโปร์ มาเลเซีย และไทยได้วางตัวเป็นกลางไม่เลือกข้าง แต่ก็มีการแสดงออกว่าสนิทสนมกับจีนอยู่ และถ้าหากศึกษายุทธศาสตร์ใหญ่สหรัฐที่มีต่อจีนให้ลึกซึ้งจะพบว่ามีการผสมผสานระหว่างนโยบายปิดล้อมกับการมีปฏิสัมพันธ์กับจีนเพื่อเป็นการทวงดุลอำนาจ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้นำสหรัฐคนใหม่ที่จะมาจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้จะมาจากพรรคเดโมแครตหรือพรรครีพับลิกัน เพราะว่าจะสะท้อนนโยบายที่มีต่อจีนได้ ปัจจุบันประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มุ่งใช้นโยบายปิดล้อมจีนสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งด้านการทหารและเทคโนโลยี ซึ่งได้ตอกย้ำให้ทั่วโลกมองจีนเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของประเทศและเป็นภัยไซเบอร์ ในขณะที่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นพื้นที่ให้สหรัฐได้สร้างปฏิสัมพันธ์การค้ากับจีน นอกจากนี้การที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้ยอมรับว่านี่เป็นครั้งแรกที่สหรัฐมีศัตรูหมายเลขหนึ่งที่ไม่ใช่คนผิวขาว ซึ่งสะท้อนนัยยะที่มีต่อจีนแต่ถ้าหากการที่ทั่วโลกต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจสหรัฐมาอย่างยาวนานคงไม่ง่ายที่จีนจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงในทางตรงข้ามสหรัฐได้เปรียบจีนสูงมากโดยที่จีนไม่มีทางแข่งขันกับสหรัฐได้เลยดูอย่างที่คนจีนรุ่นใหม่กำลังทำให้ตัวเองเหมือนชาวอเมริกันซึ่งในตอนท้ายนายประภัสสร์ได้มองว่าสงครามเย็นทางเศรษฐกิจคงทอดเวลาไปอีกนานไม่จบง่ายๆส่วนแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นพบว่าดุลอำนาจในโลกนั้นเปลี่ยนไปสหรัฐเสื่อมลงจีนมีบทบาทมากขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศไทยต้องปรับยุทธศาสตร์ใหม่และต้องเตรียมตั้งรับแรงกดดันที่ต้องถูกบีบให้เลือกข้างมากขึ้นและนี่จะเป็นโจทย์ใหญ่ให้กับการทูตไทยเพื่อกำหนดนโยบายทางการค้าใหม่ที่ต้องรักษาสมดุลระหว่างสองขั้วมหาอำนาจของโลกที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้